สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ประจำวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทุกวันศุกร์เราก็จะพบกับคุณธนาทรคล่องการเขียนนะครับ กูรูทางด้านการบริหารการเงินส่วนบุคคล วงเล็บแบบองค์รวมนะครับ ซึ่งเป็นการบริหารการเงินที่เราคิดว่าสมบูรณ์แบบที่สุด ครบถ้วนที่สุดนะครับสำหรับอนาคตของแต่ละบุคคลนะครับ สวัสดีครับคุณธนาทร
ครับ สวัสดีครับพี่นายบุญครับ
ครับผมวันนี้ต้นเดือนอย่างนี้
ครับ
คุยเรื่องอะไรดี
วันต้นเดือนผมก็จะเริ่มต้นด้วยชีวิตคู่
ไอ้ยะอ่า
ผมอยากจะวางแผนการเงินเมื่อเราแบบเริ่มต้นชีวิตคู่ว่าจะต้องวางแผนอย่างไร
อ่า อ่า
เพราะการเริ่มต้นชีวิตคู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าเราเริ่มต้นดีเนี่ยนะ
อืม
ชีวิตคู่มันก็จะไม่มีปัญหาอะไร
อืม
นะแต่ว่าพอเริ่มต้นชีวิตคู่แล้วเนี่ยเกิดมีปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเนี่ยซึ่งเงินทองมันเกี่ยวข้องกับเราอยู่แล้วตลอดทุกทุกทุกช่วงชีวิต
ครับ
ถ้าเราเริ่มต้นชีวิตคู่แล้วมีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยทำให้แบบมันก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้นะ
อืม
อืม
คือการใช้ชีวิตคู่นั่นหมายถึงจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียวแล้ว
ถูกต้อง
เราใช้ชีวิตร่วมกับอีกท่านหนึ่งนะครับจะอาจจะเป็นสามีหรืออาจจะเป็นภรรยานะครับการใช้ชีวิตร่วมกันนั่นหมายถึงเราต้องมีการตกลงร่วมกัน
ครับ ครับ อืม
ว่าเรามีอนาคตไปข้างหน้านี้อย่างไรเรามีแผนชีวิตสำหรับเราสองคนและก็อาจจะมีบุคคลที่สามบุคคลที่สี่ในอนาคตอย่างเช่นเป็นลูกอาจจะเป็นลูกชายลูกสาวอะไรก็จำนวนกี่คนนั้นว่ากันไป
ครับ อืม ครับ
มันเป็นเรื่องของการวางแผนละนะ
ครับ
วางแผนว่าแล้วถ้าเรามีเราควรจะมีอย่างไรจะใช้ชีวิตอย่างไรและเราจะเตรียมเรื่องของอนาคตของแต่ละคนอย่างไรเราจะให้เขาเรียนหนังสือตอนไหนเขาจะเรียนหนังสือแบบไหนนะครับเราเราจะตัวเราเองสองคนเนี่ยเราจะเกษียณกันอย่างไรเราเกษียณแล้วเนี่ยเราจะใช้ชีวิตอย่างไรมีเงินมีทองพอที่จะสำหรับใช้ในชีวิตเกษียณแบบเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นะครับหรือว่าถ้าในกรณีที่ยังเป็นวัยที่ยังเริ่มต้นแบบนี้ก็คงจะมีคุณพ่อคุณแม่
ครับ อืม
ที่อยู่ในความดูแลของเราอยู่เราจะดูแลท่านด้วยวิธีไหนเราจะมีหลักประกันอะไรให้กับคนในครอบครัวของเราว่าเอ๊ะถึงวันหนึ่งถ้าเกิดเรามีเรื่องจำเป็นอ่าหรือไม่ใช่เรื่องที่เราจำเป็นนะฮะหมายถึงเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันจะใช้ชีวิตที่เหลือกันอย่างไรนะครับพวกนี้รวมๆแล้วเนี่ยมันคือเรื่องของการวางแผนการเงินเตรียมรายได้เตรียมสตังค์ไว้สำหรับอนาคตทั้งนั้นแหละครับมันจะมีอนาคตที่ยาวบ้างสั้นบ้างนะครับอนาคตระยะสั้นๆสองปีห้าปีระยะกลางสักเจ็ดปีไปจนถึงระยะยาวก็คือเมื่อกลางเกษียณนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ฮะมันจะอยู่ในรายการของเราแล้วเราก็จะนำการเล่าสู่กันฟังเนี่ยผ่าน case study ของแต่ละเคสที่เราที่คุณธนาทรคล่องการเขียนเนี่ยนำมาเล่าสู่ให้พวกเราฟังนะครับซึ่งวันนี้อย่างที่คุณธนาทรบอกนะเราจะเริ่มต้นด้วยชีวิตคู่
ครับ ครับ
นะฮะการวางแผนการเงินให้กับ แบบองค์รวมกับชีวิตคู่
ครับ
นะครับ
ก็เคสนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ย ก็คือผู้ชายเนี่ยอายุ สามสิบห้า
ครับ
นะครับ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยนะฮะภรรยาเนี่ยอายุ สามสิบ
อืม
ทั้งคู่เนี่ยเป็นพนักงานบริษัทเอกชน
อืม
นะครับ แล้วก็เพิ่งแต่งงานแล้วก็มีลูกชายด้วยกัน
อ๋อ ครับ
หนึ่ง หนึ่งขวบนะครับ หนึ่งคน
อืม ครับ
นะครับ ในขณะที่ทั้งสองท่านเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแล
ครับ
นะครับ
ทั้งสองฝ่ายอืม
ฝ่าย ใช่ฝ่ายคุณพ่อของสามีก็อายุ หกสิบสอง คุณแม่อายุ หกสิบ
ครับ
ส่วนฝ่ายภรรยาเนี่ยคุณพ่อก็อายุ หกสิบ คุณแม่อายุ หกสิบ
เท่ากัน
เท่ากัน เท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็คือต้องดูแลคุณพ่อที่อยู่ในวัยเกษียณ
ครับ
คุณแม่ที่อยู่ในวัยเกษียณ แล้วก็ยังมีลูกชายอีกหนึ่งคน
อืม
ที่ที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้หนึ่ง หนึ่งปีเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับก็คือการวางแผนให้เขาเนี่ยก็คือการวางแผนเมื่อเริ่มต้นชีวิตคู่ว่าวันเนี้ยพอเขาเริ่มต้นชีวิตคู่มีครอบครัวมีลูกแล้วเนี่ยเขาจะวางแผนยังไงกันต่อว่าวางแผนอนาคตของลูกไว้อย่างไร
ครับ อืม ครับ
นะครับ วางแผนในเรื่องของเป้าหมายเฉพาะของสามีภรรยา เช่นต้องซื้อบ้านไหมซื้อรถใหม่ไหม
อืม
นะครับ แล้วก็วางแผนเรื่องของการเกษียณของตัวเองในวัยอนาคตด้วย
ครับ
นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผู้ชายอายุ สามสิบห้า ถ้าจะเกษียณเนี่ยก็กว่าจะเกษียณก็ตอน หกสิบ
ครับ
นะครับ ผู้หญิงก็เช่นกัน แต่ว่าผู้หญิงก็บอกว่าถ้าผู้ชายเกษียณเขาก็จะเกษียณด้วย เพราะว่าอายุห่างกัน ห้า ปี เท่ากับว่า
อืม
ผู้ชายเกษียณเนี่ย หกสิบ
ถ้าอายุหกสิบเขาอาจจะเกษียณตอนห้าสิบห้า
เขาก็เกษียณอายุ ห้าสิบห้า ก็สามารถทำได้เช่นกัน
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายทางการเงินนะครับของครอบครัวนี้นะครับที่เข้ามาพูดคุยกับผมเนี่ยนะครับเขามีทั้งหมดเนี่ยสามระยะด้วยกันเลย
อืม
เป้าหมายระยะสั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการทำทันทีเลยนะฮะก็คือมีเป้าหมายที่หนึ่งคือวางแผนบริหารเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน
อืม อืม
นะฮะเนื่องจากว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นสมมุติเกิดโดนเลย์ออฟจากงานไปอย่างนี้เขาจะต้องการเงินไว้ยังไงเกิดไม่มีเงินเหลือเลยเนี่ยเขาจะอยู่กันยังไง
ครับ อืม ครับ
นะฮะข้อสองเนี่ยก็ต้องวางแผนเรื่องของบริหารความเสี่ยง
ครับ
เพราะตัวเองเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลมีลูกชายวัยยังไม่ได้เข้าเรียนเลยวัยแบเบาะเพิ่งหนึ่งขวบนะฮะเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นกับตัวเองหรือว่ากับภรรยาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
อืม ขวบเดียวอืม ครับ
นะครับข้อสามเนี่ยต้องการเพิ่มมูลค่าเงินออม
อืม
นะครับเพราะว่ารู้ดีว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของเงินเฟ้อนะครับมันมีมันมีทำให้เงินที่เราฝากอยู่ในธนาคารเนี่ย
อืม
มันลดมูลค่าลง
อืม
นะครับข้าวของมันแพงขึ้นเงินที่มีอยู่เนี่ยมันไม่พอใช้จ่ายอะไรแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าข้าวของปัจจุบันเนี่ยมันแพงขึ้นอย่างมาก
ใช่
นะฮะรวมถึงข้อสี่นะฮะอันนี้เขาก็กังวลว่าเขาจะวางแผนให้ภรรยาเนี่ยออกจากงานเพื่อมาเป็นแม่บ้านดีหรือไม่
อืม
คือถ้าภรรยาออกมาจากงานมาเป็นแม่บ้านก็จะได้ดูแลลูกได้อย่างเต็มที่แต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยภรรยาทำงานอยู่เนี่ยเขาก็จะต้องให้พี่เลี้ยง มาจ้างพี่เลี้ยงมาดูแล
อืม อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะให้ภรรยาออกมาเป็นแม่บ้านแล้วก็มาดูแล
ใช่ความรักความอบอุ่นก็อาจจะ ไม่ครบถ้วนเท่าไหร่
เพราะว่าลูกใช่เพราะลูกเพิ่งหนึ่งขวบ
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายที่ให้เรามานั่งดูว่าถ้าภรรยาออกจากงานเนี่ยจะสามารถทำได้หรือเปล่า
อ่า จะทำได้ไหม ครับ
เป้าหมายระยะกลางนะฮะอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะซื้อรถยนต์คันใหม่
อืม
งบประมาณที่เขาตั้งไว้อยู่ที่หนึ่งล้านบาท
ครับ
นะครับ เป้าหมายระยะยาวเนี่ยก็คือข้อข้อแรกนะครับการศึกษาของลูก
อืม
ซึ่งปัจจุบันอายุหนึ่งขวบ นะฮะเขาบอกว่าต้องการให้เรียนปริญญาตรีในประเทศแต่เป็นภาคภาษาอังกฤษ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยคนให้ความสำคัญในเรื่องของการเรียนโรงเรียนที่เป็นลักษณะของอินเตอร์มากขึ้นหรือโรงเรียนสองภาษามากขึ้น
อ่าครับ ครับ
เพราะว่า ทุกคนรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยภาษาที่สองภาษาที่สามเนี่ยมันมีความหมายมีความสำคัญ
อืม
ในการทำงานในอนาคต
ครับ
ถ้าคุณพูดได้แค่ภาษาเดียวเนี่ยจะไปติดต่อกับใครเนี่ยก็คงจะลำบาก
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่เนี่ยถ้าสังเกตก็คือว่าพอลูกเข้าเรียนเนี่ยตั้งแต่ชั้นอนุบาลเนี่ย
พอเริ่มเข้าเรียนเนี่ย
ก็จะต้องให้บางคนก็
อินเตอร์อย่างเดียว
ก็ต้องแบบไม่อินเตอร์ก็ต้อง bilingual
ครับ
นะครับ หรือไม่ก็เป็นโรงเรียนทางเลือกซึ่งโรงเรียนเหล่านี้เขาก็จะเน้นในเรื่องของภาษา
อืม
ที่เป็นภาษาที่สองหรือภาษาที่สามด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับแล้วก็ อีกเป้าหมายหนึ่งที่เขาต้องการก็คือเรื่องของการเกษียณ
อืม
ที่บอกไปว่าสามีเนี่ยจะเกษียณที่อายุ
หกสิบ
หกสิบก็คืออีกยี่สิบห้าปี
ครับ
ส่วนภรรยาเนี่ยเกษียณที่อายุ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าก็คืออีกยี่สิบห้าปีเช่นกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็มีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณอย่างเพียงพอกันสองคน นะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องมานั่งคำนวณว่าคำว่าเพียงพอของแต่ละคนเนี่ย
อ่าของครอบครัวเนี้ย
ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน
สามีภรรยาคู่นี้เขาคิดไว้ที่เท่าไหร่เขาประเมินไว้ที่เราประเมินให้เขาที่เท่าไหร่
นะครับ ครับอันนี้คือเป้าหมายทางการเงินของครอบครัวนี้
ครับ
นะครับหลังจากที่เรารู้เป้าหมายทางการเงินของเขาแล้วเนี่ยนะฮะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือตรวจสุขภาพทางการเงินในปัจจุบัน
ครับ
ว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีสินทรัพย์นะครับมีหนี้สิน
อืม
มากน้อยอย่างไรนะครับเงินปัจจุบันที่เขาเก็บไว้เก็บไว้ในรูปแบบไหน
ครับ อืม
นะฮะไปลงทุนกับอะไรอยู่บ้าง
มีผลตอบแทนหรือเปล่า
และผลตอบแทนจากการลงทุนในปัจจุบันเนี่ยได้สักเท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วเมื่อไปคำนวณให้เขาแล้วดูว่าไอ้เงินที่เขามีอยู่ณวันนี้
วิธีที่เขาใช้อยู่เนี่ยมันใช้ได้ไหมอ่า
และเขาลงทุนแบบนี้มันจะไปถึงเป้าหมาย
มันทำให้เขาบรรลุไหม
ที่เขา ต้องการได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับ สินทรัพย์สภาพคล่องนะครับปัจจุบันเนี่ยเขามีเงินสดอยู่ สามหมื่น บาท
ครับ
นะฮะเงินฝากออมทรัพย์นะครับอยู่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาท
อืม
ผลตอบแทนจากเงินฝากออมทรัพย์คือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนเงินสดเมื่อกี้ไม่มีผลตอบแทนนะฮะ
อืม
ฝากประจำอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท
อืม
ผลตอบแทนจากเงินฝากประจำอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับลงทุนในกองทุนรวม Money Market Fund หรือว่ากองทุนรวมตลาดเงินอยู่ที่สองล้านกับอีก หกหมื่น บาท
ครับ
ผลตอบแทนจากการลงทุนใน Money Market Fund เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะ เท่ากับว่าสินทรัพย์สภาพคล่องของเขาเลยเนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้า ล้านบาท
ครับ
ทำไมผมถึงเอา Money Market Fund มาอยู่ในสินทรัพย์สภาพคล่อง เพราะว่าตัวกองทุนรวมตัวนี้มันก็ลงทุนในลักษณะของสินทรัพย์ที่เป็นตราสารหนี้ เป็นรูปแบบของเงินฝากระยะสั้น เป็นรูปแบบของตั๋วเงินคงคลัง
อืม
ซึ่งมันก็จะอยู่ในสินทรัพย์สภาพคล่อง
อืม
นะครับ
คำว่าสภาพคล่องคือถอนง่าย
ถอนภายในหนึ่งวัน สมมุติวันนี้
อ่า
สมมุติวันนี้วันศุกร์ ถ้าเกิดคุณถอนวันนี้คุณได้เงินวันจันทร์ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาไม่นับ แต่ถ้าถอนวันจันทร์
ครับ วันอ่าวันจันทร์วันอังคารได้เงินอ่า
วันอังคารคุณก็ได้เงิน นะครับ อันนั้นคือเงินที่เขาเก็บไว้ทั้งหมด ปัจจุบันอยู่ที่ ห้าล้านบาท
ห้าประมาณห้าล้านครับ
นะครับโดยที่ผลตอบแทนเฉลี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย ไอ้เงินฝาก
ก้อนเนี้ย
ก้อนนี้ที่อยู่ ห้า ล้านบาทที่ฝากไว้ในออมทรัพย์ฝากประจำแล้วก็ลงทุนในกองทุนรวม
ครับ
Money อ่า Money Market Fund เนี่ยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อ่าไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะ ในขณะที่เงินเฟ้อเฉลี่ยปัจจุบันอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ มาดูต่อนะฮะสินทรัพย์ลงทุนเนี่ยปัจจุบันยังไม่ลงทุนกับอะไร
ครับ อ่ายังไม่ได้ทำอะไร
ยังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าเขายังกล้ากลัวไม่กล้าที่จะเอาเงินไป
ครับ อืม
ลงทุน
อืม
นะครับ เพื่อทำให้แบบเงินมันงอกเงยขึ้น เพราะเขากลัวว่าเขาจะขาดทุน
อืม ครับ
นะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนฝูงเนี่ยไปลงทุนเด็กอายุประมาณสามสิบกลางๆเนี่ย
เท่าเขาเนี่ยใกล้ๆเขาเนี่ยอืม
ก็ก็ไปลงทุนในพวกเหรียญคริปโต
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ขาดทุน
เพื่อนดีซะด้วย
อ่าลงทุนในหุ้นเนี่ยเขาก็บอกว่าก็เล่นหุ้นกัน
<laughs>
คือคำว่าเล่นหุ้นเนี่ยมันคำว่าเล่นมันก็เหมือนการพนันและก็คือเล่นไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากิจการที่ลงทุนไปเนี่ยไอ้หุ้นที่ซื้อเนี่ยรู้แค่ชื่อย่อมันเนี่ย
อืม อืม
แต่ยังไม่รู้เลยว่าบริษัทที่
ทำธุรกิจอะไร
มันที่เราซื้อไปเนี่ยทำธุรกิจอะไร
อ่า
เคยเข้าไปอ่านงบการเงินเขาหรือเปล่า
อ่า
ยังไม่เคยรู้เลยว่าเขาทำประกอบกิจการธุรกิจอะไร แต่รู้ว่าเพื่อนบอกมาว่าตัวเนี้ย
ไอเนี่ยดี
ซื้อไว้เดี๋ยวมันขึ้น
อ่า
ก็ไปซื้อกัน
ขึ้น
ซึ่งพอถึงเวลา
ขาขึ้น
มันขาขึ้นหุ้นมันขึ้นมันก็ขึ้น แต่เวลาที่มันลงเนี่ยบางทีลงแบบว่า
ก็ขึ้นเหมือนกันขึ้นไปอยู่หน้าผากเลย
ลงแบบ รูดลงมาเลยอะไรเงี้ย
อ่า
อืมนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะลงทุนกับอะไรนะฮะ ก็ต้องศึกษา
ต้องรู้จริง
ต้องศึกษาว่าสมมติมีคนบอกว่า
ครับ
เอ้ย ตัวนี้มันดี
อืม
นะครับ คุณก็ไปศึกษาดูว่าไอ้ตัวที่เขาบอกมาเนี่ย มันคืออะไร
ครับ
แล้วมันดีจริงไหม แต่ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นหุ้นรายตัวเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในวงการเกี่ยวกับการเงิน นะครับ เราเราไม่มีเวลามานั่งดูในหุ้นแต่ละตัว
เย่
เพราะหุ้นในปัจจุบันเนี่ยที่อยู่ในตลาดเนี่ยโหมีเป็น หกเจ็ดร้อย ตัว
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราซื้อกองทุนรวมเนี่ยมันก็จะ
มันเป็น
สะดวกง่าย
ผมว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับมนุษย์ทำงานนะ
อืม
เพราะมนุษย์ทำงานเนี่ยผมว่าชีวิตส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็หมดไปกับการทำงานนะฮะอีกส่วนหนึ่งเราอาจจะหมดไปกับเรื่องครอบครัวเรา
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะมาศึกษา หุ้นแต่ละตัวติดตามอย่างใกล้ชิดทุกวันมีการเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันอาจจะทำได้น้อยแล้วข้อสำคัญคือบางธุรกิจนี่เราไม่รู้เรื่องเขาหรอก
ครับ
อ่านแล้วก็บางทีก็อาจจะไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรกันแน่นะครับหรือบางทีก็มองไม่ออกว่าเพราะถ้ามันเป็นธุรกิจที่ประเภทง่ายๆเป็นคอน sumer เราอาจจะนึกออกแต่พออะไรนี่มันเป็นเรื่องของระบบเป็น Data เป็นอะไรเนี่ยเราอาจจะบอกเราไม่คุ้นเราไม่ชำนาญเพราะฉะนั้นคำแนะนำที่เรามักจะพูดกันอยู่เสมอกับคนมนุษย์วัยทำมนุษย์ทำงานนะฮะที่มีเงินเป็นพนักงานองค์กรต่างๆเนี่ยเรามักจะบอกว่าไปซื้อกองทุนรวมดีกว่าเพราะว่ามันจะมีผู้จัดการกองทุนที่คอยดูแลคอยบริหารหน้าที่ของเราคือพยายามเลือกที่มันเหมาะกับเราที่มันเหมาะกับสิ่งที่เราต้องการ
ครับ ครับ
นะอันนั้นน่าน่าจะทำอยู่ตรงนั้นมากกว่าครับ
โอเค ถัดมามาดูสินทรัพย์ส่วนตัวนะฮะ สินทรัพย์ส่วนตัวเขามีบ้าน
อ่า
อ่า หนึ่งหลังนะฮะ ที่อยู่อาศัยปัจจุบันอยู่ที่ราคา สี่ล้านบาท
ครับ
นะฮะ รถยนต์หนึ่งคันนะครับสี่แสนห้า
อืม
ทองคำนะครับ สามแสน
ครับ
แล้วก็พระเครื่องเนี่ยประมาณ สี่แสน บาท
อืม
นะครับ รวมแล้วเนี่ยเขามีสินทรัพย์ทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ สิบ ล้านกับอีก สองแสน บาท
อืม
นะฮะ แต่ว่าอย่าลืมว่าอันนี้คือส่วนแค่เป็นสินทรัพย์
แต่ยังไม่ได้พูดถึงหนี้สิน
ต้องมาดูหนี้สินก่อน
อ่า
นะครับ ต้องดูหนี้สินว่าปัจจุบันเนี่ยมีหนี้สินคงค้างอะไรอยู่บ้าง
ครับ
ก็จะเป็นหลักๆก็คือหนี้บ้านนะครับ
เรื่องอย่างเดียวอืม
นะครับ หนี้บ้านเนี่ยปัจจุบันผ่อนไปแล้ว ห้า ปีนะครับสัญญา
ครับ
ระยะยาวคือ สามสิบ ปี ก็คือเหลือ
อืม
ยี่สิบห้า ปี
ครับ
ก็จะไปสิ้นสุดการผ่อนที่อายุ หกสิบ
ใกล้ๆใกล้ๆเกษียณกันเลยอืม
นะครับ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยหนี้คงเหลืออยู่ที่ สองล้านแปด
ครับ
เมื่อกี้สินทรัพย์คือ สิบล้านสองแสน แล้วก็มีหนี้ สองล้านแปด
อืม
เท่ากับว่าเงินที่เป็นของเขาจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดล้านสี่แสน บาท
ครับ
นะฮะ อัตราส่วนหนี้สินต่อทรัพย์สินเนี่ยคือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สัดส่วนการลงทุนเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงทุนอะไรเลย สัดส่วนของสินทรัพย์ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้อยู่ในสินทรัพย์สภาพคล่อง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
สินทรัพย์ส่วนตัว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
สินทรัพย์เพื่อการลงทุนยังเป็นศูนย์อยู่
อ่า
นะครับ เราก็ต้องมานั่งดูว่าถ้าวันนี้เนี่ยเขาลงทุนแบบเนี้ยเขาจะไปถึงเป้าหมายไหม
ครับ
ถ้าไปไม่ถึงเป้าหมายก็ต้องมาจัดสรรสินทรัพย์ให้เขาใหม่ เพราะว่าเท่าที่เห็นอย่างเงี้ยก็รู้เลยทันทีว่าเขาวางเงินผิดที่อยู่
แล้วต้อง อืม
นะครับ แทนที่จะไปให้ ลงทุนที่มันได้ผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผลตอบแทนจากการลงทุนของเขาจากเงินที่เขาเก็บไว้เนี่ยอยู่ที่
ใช่
ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ครับอืม
ถัดมาเรามาดูในในเรื่องของรายได้ของครอบครัว
อ่า
แล้วก็รายจ่ายนะครับ ว่าเขามีพฤติกรรมการใช้จ่ายเป็นอย่างไร
ครับ
รายได้นะฮะปัจจุบันอยู่ที่เงินเดือนสามีเดือนละ หนึ่งแสน บาท
ครับ
นะฮะเงินเดือนภรรยาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท
อืม
เท่ากับว่ารายได้ของทั้งคู่รวมกันแล้วเนี่ยตกเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ครับ
หรือว่าปีละ หนึ่งล้านแปดแสน บาท
อืม
นะฮะรายจ่ายจำเป็นเนี่ยมีค่าผ่อนบ้านนะครับ ผ่อนไปแล้ว ห้าปีนะครับเหลืออีก
ห้าปี
ยี่สิบห้า ปี
อ่า
ค่าผ่อนบ้านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน
เดือนละอ่า
นะครับค่าส่วนกลางบ้านอยู่ที่ปีละ สองหมื่น บาท
ครับ
ค่าประกันสังคมนะครับคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ สองคนก็ หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
รายจ่ายจำเป็นนะฮะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้
ครับ
ส่วนรายจ่ายผันแปรมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับมีค่าสาธารณูปโภคนะครับก็คือค่าน้ำค่าไฟโทรศัพท์
อ่า ครับ
อินเทอร์เน็ตเนี่ยเดือนละ ห้าพัน บาท
อืม
ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเขากับภรรยานะฮะ
รวมกัน
รวมกันเดือนละ สองหมื่น บาท
ครับ
ค่าช้อปปิ้งกับค่าท่องเที่ยวเนี่ยปีหนึ่งอยู่ที่ประมาณ แสนสอง
ครับ
นะครับค่าน้ำมันทางด่วนเนี่ยเดือนละ แปดพัน บาท
อืม
ค่าอาหารการกินเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน
อ่า
เลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ทั้งสองฝ่าย
อยู่ที่เดือนละสองหมื่น
รวมกันอ่า
นะครับ มีค่าพี่เลี้ยงลูก
อืม
เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
ค่าดูแลลูกเดือนละ ห้าพัน
อืม
ค่ารักษาพยาบาลเดือนละปีละ สองหมื่น
ครับ
รายจ่ายภาษีนะครับของสามีเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน ต่อเดือนนะฮะถูกหักหน้าที่จ่ายไป
อืม
รายจ่ายภาษีภรรยาอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพัน
ครับ
นะครับรวมรายจ่ายผันแปรแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสน บาท ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
รายจ่ายของครอบครัวนะฮะทั้งสิ้นเลยก็คือเอารายจ่าย ผันแปรรวมกับรายจ่ายจำเป็นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท
ครับ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงทีเดียวเลย
อืม
นะครับอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับผมพูดเสมอว่ารายจ่ายเนี่ยถ้าเป็นคนที่อยู่ใน คนโสดเนี่ยนะครับควรมีรายจ่ายไม่เกิน หกสิบ
ครับ
เปอร์เซ็นต์ ของรายได้ส่วนถ้าเป็นคนที่ มีครอบครัวต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่
มีอ่ามีคนต้องดูแลนะครับ
นะครับควรจะมีรายจ่ายไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
อ่า
นะครับแต่ว่าครอบครัวนี้ รายจ่ายค่อนข้างสูง
ครับ
นะฮะรายได้ล้านแปดรายจ่ายล้านห้ากับอีกห้าหมื่น
อืม
นะครับก็คือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างสูงเท่ากับว่า เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะเก็บได้นะครับเดือนละ สองหมื่น บาทเท่านั้นเองก็คือปีละ
อืม
สองแสนสี่หมื่น
ครับ
โดยที่เขาเก็บเงินยังไงก็คือฝากประจำไว้ หนึ่งหมื่น
อ่า
กับฝากออมทรัพย์ไว้อีก หนึ่งหมื่น
ครับ
นะครับไอ้เงินฝากสองก้อนเนี่ยนะฮะที่เขาฝากไว้ทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ สองหมื่น หรือปีละ สองแสนสี่หมื่น เนี่ยผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม
นะครับ เพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝากประจำก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์
อ่าดอกเบี้ยเงินฝากมันก็มีแค่นั้นแหละอืมครับ
น่ะ มันก็น้อยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับว่าถ้าเขาเก็บเงินแบบนี้นะครับเก็บเงินได้เดือนละ สองหมื่น แล้วก็ผลตอบแทนจากเงินใหม่ที่เข้ามา
ครับ
คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เงินที่เขาเก็บไว้นะครับที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย
อืม
ห้าล้านกว่าบาทเนี่ยนะฮะห้าล้านกับอีก สามหมื่น บาทเนี่ยผลตอบแทนอยู่ที่ ศูนย์ จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับอ่ะมาดูว่าเขาจะเกษียณได้ไหม
อ่า
นะครับเขาบอกว่าเขาต้องการเกษียณที่อายุ หกสิบ
ครับ
แล้วก็มีเงินใช้จ่ายอย่างพอเพียง
สำหรับคนสองคน
สำหรับคนสองคน วิธีคำนวณเงินหลังเกษียณนะครับมันจะไม่เท่ากัน นะครับบางคนชอบถามว่าเก็บเงินไว้กี่ล้านดีสามล้านห้าล้านสิบล้านพอไหม
เอาวิธีไหนดี อืม พอไหม อืม
อันนี้ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องมานั่งดูว่าค่าใช้จ่ายหลังเกษียณของแต่ละคนเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วถึงจะคำนวณได้
ครับ อืม
ถ้าบอกว่าคุณมีเงินสิบล้านคุณจะคุณจะเกษียณพอไหมแต่ถ้าคุณใช้เดือนละแสนเนี่ยมันก็ไม่พออยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้เดือนละแสนเนี่ย ปีหนึ่งล้านสอง
ปีก็ล้านสองแล้ว
ถ้าคุณถ้าคุณ
ถ้าสิบปี
ถ้าคุณลงทุนได้ผลตอบแทนเท่าเงินเฟ้อที่สามเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยก็ประมาณ แปดเก้า ปีเงินคุณก็หมดแล้ว
อืม
ถ้าใช้เดือนละแสน
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าใช้เดือนละหมื่นมีสิบล้านก็อาจจะพอ
เกินอาจจะเกินสิบปี
อ่าอาจจะเกินสิบปี
แต่ในความเป็นจริงคือหมื่นหนึ่งเนี่ยได้ไหม
ถามว่า ใช้เดือนละหมื่นเนี่ยมันคงจะอยู่ลำบากนะ
ได้ไหมอ่า
ถ้าอยู่ใน
ถามจริงๆอืม
อยู่ในกรุงเทพเนี่ย
หรือในเมืองใหญ่ด้วย
อยู่ในเมืองใหญ่ๆเนี่ย
อ่าในเมืองใหญ่ๆด้วย
ก็คงลำบากจะไปอยู่เชียงใหม่ไปอยู่ภูเก็ตอะไรพวกนี้นะ
ครับ อ่าเมืองใหญ่ๆนี่หมดสิทธิ์อะ
ค่าครองชีพนี่สูงมาก
แค่ค่ารถค่าลาอย่างเดียวก็จุกแล้ว
อ่าฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องคำนวณให้นะครับ
ครับ
วิธีคำนวณเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับ
อืม
แบบที่หนึ่งเขาเรียกว่าหลักการทดแทนรายได้เดิม
ครับ
เราก็ต้องมาดูว่ารายได้เดือนสุดท้ายก่อนเกษียณของเราเนี่ยเท่าไหร่
อืม
ยกตัวอย่างเช่นรายได้เดือนสุดท้ายก่อนเกษียณคือ หนึ่งแสน บาท
อืม
นะฮะหลังเกษียณนะครับควรจะมีเงินใช้จ่ายคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เดือนสุดท้ายก่อนเกษียณ
ครับ
ก็คือ เจ็ดหมื่น บาท
อืม
อันนั้นคือ
ในคิด
คุณก็คุณก็ต้องตั้งเป้าว่าอ่ะมีเงิน เจ็ดหมื่น
อ่า
นะครับหลังเกษียณแล้วอยู่ไปอีกกี่ปี
ครับ
นะครับอายุเฉลี่ยนะครับของคนไทยปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงคือแปดสิบสองผู้ชายคือเจ็ดสิบเก้า
อืม
และทุกสองปีนะครับอายุเฉลี่ยของคนไทยจะเพิ่มขึ้นเนี่ยไปหนึ่งปีหนึ่งปี
ก็จะใช้ได้นานขึ้นอืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อวันที่เราสมมุติวันนี้เพิ่งอายุสี่สิบ
อืม
กว่าที่จะอายุหกสิบอีกยี่สิบปีข้างหน้าอายุเฉลี่ยวันนี้คือแปดสิบอีกยี่สิบปีข้างหน้าอายุเฉลี่ยคนไทยจะเป็นเก้าสิบอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยการวางแผนเกษียณเนี่ยก็คือต้องวาง
มันไม่ใช่ยี่สิบปีแล้วมันต้องเป็นสามสิบปีแล้ว
มันไม่ใช่แค่ยี่สิบปีมันอาจจะต้องวางถึงสามสิบปี
ใช่
ในต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาวางถึงเก้าสิบเก้าปีไปแล้วนะ
อ่าโอ้โห
เออเขาใส่ตัวเลขเก้าสิบเก้าเพราะว่าเขามองว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนได้ทุกอย่าง
อืม ใช่ใช่อืม
อืม ฉะนั้นเนี่ย
เกินไว้ก่อนดีกว่า
อ่ะอย่างเคสนี้นะครับผมก็จะวางไว้สามสิบปีหลังเกษียณ
อืม
วิธีคิดแบบที่สองนะครับก็คือเขาใช้หลัก ค่าใช้จ่าย
อ่า
ปัจจุบันว่าวันนี้พอเรามาทำ list รายรับรายจ่ายแล้วเนี่ย
อ่าเราทำบัญชีออกมาให้เห็นแล้วเนี่ย
ทำบัญชีรับจ่ายเราจะรู้แล้วว่าค่าใช้จ่ายปัจจุบันเนี่ยเรามีอะไรบ้างอย่างเคสเนี้ยนะฮะปีนึงเนี่ยเขาใช้อยู่ที่ประมาณล้านห้า
ครับ อืม ครับ
เราก็ต้องมานั่งดูว่าถ้าหลังเกษียณแล้วเนี่ยมีรายจ่ายใดบ้างที่หายไป
อืม
เช่นรายจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกค่าแม่บ้านเนี่ย
ครับ
ปัจจุ
ตอนนั้นลูกโตแล้ว
ตอนตอนลูกโตแม่บ้านก็ไม่ต้องต้องจ่ายค่าเล่าเล่าเรียนลูกก็ไม่ต้องมีแล้ว
ค่ะ
นะครับ ค่าภาษีภาษี ค่าเดินทางมันอาจจะน้อยลง
ครับ
นะครับ แต่อาจจะมีค่าดูแลสุขภาพที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
อ่า เป็นไปได้อืม
เราก็มานั่งดูว่าปัจจุบันเนี่ยค่าใช้จ่ายใดบ้างที่หายไป แล้วค่าใช้จ่ายใดบ้างที่เพิ่มเข้ามาตัวเลขค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่นะครับ
อืม
สมมุติในเคสเนี้ยอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท
ครับ
นะครับ ที่ผมมานั่งคำนวณให้เขา
อืม
ถ้าเกิดว่าปัจจุบันเนี่ยเขาใช้เงินเนี่ยห้าหมื่น บาทสำหรับหลังเกษียณนะ
ในเรื่อง อ่า
ถ้าหลังเกษียณเนี่ยใช้เงิน ห้าหมื่น บาท แต่วันนี้เขาเพิ่งอายุ สามสิบห้า
อืม
นะครับ กว่าที่จะเกษียณคืออีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้า
ครับ
จะเก็บเงิน ถ้าสมมุติ ห้าหมื่น บาท เก็บเงินไว้ได้แค่ ห้าหมื่น บาท ตอนอายุ หกสิบ เนี่ย ห้าหมื่น บาท ตอนอายุ หกสิบ เนี่ย มีมูลค่าประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท เท่านั้นเอง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครับ
นะครับ เพราะว่าถ้าอัตราเงินเฟ้อที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยนะครับ
อ่า
เวลาผ่านไป ยี่สิบสี่ ปีเนี่ย เงินมูลค่ามันจะลดลงครึ่งหนึ่งเลย
อืม
สมมุติเราเก็บเงินไว้นะครับ ในรูปแบบของเงินสดแล้วกัน
อ่า
หนึ่งล้านบาทเนี่ยไม่มีผลตอบแทนนะฮะ
อืม
พอผ่านไป ยี่สิบสี่ ปีอ่ะ มูลค่าเงิน หนึ่งล้านอ่ะ มันจะลดลงเหลือ ห้าแสน
อ่า
เพราะว่าข้าวของมันแพงขึ้นเท่าตัว
คือมันจะ มันจะใช้เงินเนี่ยเพื่อการบริโภคหรือการซื้อของเนี่ยได้แค่ครึ่งเดียวของเงินที่
ใช่
มูลค่าเงินจริงๆมัน
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ ห้าหมื่น บาทในวันที่เราเกษียณเนี่ย เราก็ต้องมานั่งคำนวณเงินเฟ้อที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม คูณเข้าไป
ใช่ครับ ตอนอายุ หกสิบ ของเคสนี้นะฮะ อีก ยี่สิบห้า ปี ต้องเตรียมเงินไว้เดือนละ หนึ่งแสน บาท
อืม
หนึ่งแสน บาทตอนที่เขาอายุ หกสิบ มีมูลค่าเท่ากับ ห้าหมื่น บาท ในวันที่เขาอายุ สามสิบห้า ปี ก็คือในวันนี้
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยหลังเกษียณเนี่ยถ้าเราดึงเงินมาใช้เดือนละ หนึ่งแสน
อืม
นะฮะ เป็นเวลา สามสิบ ปี และทุกปีเนี่ยมันจะมีเรื่องของเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นปีละ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าหลังเกษียณนะครับ เขาไม่หาเงินจากการลงทุนใดๆแล้วเนี่ย เงินเขาที่เขามีอยู่เก็บไว้ในตู้เซฟเลยนะ
อืม อืม
ไม่มีผลตอบแทนจากการลงทุนใดๆเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องเตรียมเงินไว้ หกสิบ ล้าน
อืม
หกสิบ ล้านดึงเงินมาใช้เดือนละแสน เป็นเวลา สามสิบ ปี เงินหมดด้วยนะ
อืมหมดเลย
เพราะหมดเลยนะฮะ แต่ถ้าหลังเกษียณนะครับ
ยังลงทุนต่อ
ลงทุนต่อด้วยผลตอบแทนปัจจุบันเนี่ย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แพ้เงินเฟ้ออยู่ดี
อืม
และได้แค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาต้องเตรียมเงินไว้ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านกับอีก หกแสน บาท
อืม
ในขณะที่วันนี้เขามีเงินอยู่ ห้า ล้านบาท
ครับ
นะครับ เงิน ห้า ล้านบาท ถ้าผลตอบแทนทบต้นที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
เป็นเวลา
เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี
อืม
เงินก้อนนี้ที่เขามีอยู่ ห้า ล้านเนี่ยจะกลายเป็น หก ล้านกับอีก สามแสน บาท
อืม
เงินเติบโตขึ้นล้านกับอีก สามแสน ภายในระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี
อืม
ในขณะที่เขาต้องการ ห้าสิบเอ็ด ล้านหกแสน
ครับ
แต่เงินก้อนนี้จะกลายเป็น หก ล้านสามแสน ในวันที่อายุ หกสิบ
อืม
เท่ากับขาดอยู่ สี่สิบห้า ล้าน
อืม
สี่สิบห้า ล้านมีเวลา ยี่สิบห้า ปีครับ ณวันนี้เขาลงทุนเนี่ยก็คือได้ผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินใหม่ที่เข้ามา
ครับ
และเขาฝากออมทรัพย์ฝากประจำไว้เดือนละ สองหมื่น หรือว่าปีละ สองแสนสี่ เท่ากับว่าถ้าเขายังฝากประจำกับฝากออมทรัพย์ไว้เนี่ยเขาจะต้องเตรียมเงินให้ได้ปีละ หนึ่งล้านหกแสน บาท
<laughs>
นะครับ เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี และเงินก้อนนี้จะกลายเป็น สี่สิบห้า ล้าน เมื่อไปรวมกับเงินเดิมที่มีอยู่ ห้าล้าน
ห้าล้าน
แล้วมันจะกลายเป็น หกล้านสาม เนี่ย เอาสองก้อนรวมกันจะได้ ห้าสิบเอ็ด ล้าน
ครับ
อันนี้คือเงินที่เขาต้องการณวันที่เขาเกษียณ
อืม
นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยรายได้รวมกันเนี่ยอยู่ที่ล้านแปด
อืม
ถ้าเราจะเก็บเงินให้ได้ล้านหกแล้วเราใช้ สองแสน
ต่อปี
ต่อปี เดือนละประมาณ หมื่นเจ็ด ใช้ได้ไหม
อืม เรื่องลูกคนเดียวก็หมดแล้ว
ใช้ไม่ได้แค่เอาไปจ้างแม่บ้านที่มาดูแลลูกพี่เลี้ยงเนี่ยหมื่นห้า
อืม กับลูกอ่ะ อืมค่าเลี้ยงลูกอ่ะ
นะ
หมื่นห้ากับห้าพันสองหมื่นก็หมดแล้ว
ฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้
ครับ
นะครับก็
แล้วข้อสำคัญก็คือว่า ไอ้ที่เราคิดว่ามันจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้เนี่ยนะฮะ ในอีกสิบปี ยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย ไม่มีใครรู้ว่าเงินฝากธนาคารเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่
ใช่ครับ
จะยังมีอยู่หรือเปล่า หรือจะไม่มี
ใช่ครับ
เพราะมันแนวโน้มที่เรามักจะรู้กันตอนนี้ก็คือว่ามันจะติดลบ
ใช่ครับ
จะติดลบไปกว่านี้
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยโอเคมันเรื่องของเงินเฟ้อ พอเงินเฟ้อสิ่งที่แบงก์ชาติจะทำก็คือปรับดอกเบี้ยขึ้นมา
อ่า อืมอืม
เพื่อให้เงินมันกลับเข้าไปในระบบ แต่เมื่อเงินกลับเข้าไปในระบบเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะวันหนึ่งเขาก็ต้องลดเงินในระบบออกไปให้คนไปจับจ่ายใช้สอย
ครับ อ่า
นะฮะเท่ากับว่าเขาก็ต้องลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยอยู่ดี
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่มีทางขึ้นกลับไปเหมือนเดิมเมื่อ
อ่า ไม่มีทาง
สิบยี่สิบ ปีที่แล้วที่จะดอกเบี้ย
เพียงแต่ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่
สิบเปอร์เซ็นต์
เรามักจะพูดคำว่าเหลือเท่าไหร่เราไม่ได้บอกว่าจะเพิ่มเท่าไหร่
ครับ ใช่
เหลือเท่าไหร่
ใช่
นะครับ อันนี้คือเป็นอุปสรรคสำคัญนะฮะ สำหรับนัก สำหรับการที่จะมองไปในอนาคตนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วว่า อ้าว ถ้าเรามีอย่างน้อยที่สุดเรารู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เรารู้แล้วนะ ถึงตอนนี้สถานภาพมันรู้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เดี๋ยวในบทที่สองคือในตอนที่สองของเราเนี่ย เราจะรู้ว่าเรารู้แล้ว ถ้าเราทิ้งไว้อย่างเงี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตของเขา ต่อไปเนี่ย แผนที่สองของเราก็คือว่า เอ๊ะ เราจะต้องทำยังไง เพื่อให้มันอย่างน้อยสุดเนี่ย เป็นบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ครอบคลุมได้ครบทุกเป้าหมายที่เขาคิดไว้
ครับ
นะครับ พบกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ